สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
รู้แล้วว่าเป็นใคร
อันนี้รู้อีกแล้ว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 
รู้อีกแล้ว รู้อีกแล้ว
แม่รู้จักหนูไหม
ความ เธอใครๆก็รู้จัก
เอ้ยหัวเราะอย่างนี้
พี่ลิง
ครับ
ลูกเมียไม่อยู่บ้านดีใจเป็นพิเศษเลยนะ
เขาต้องดีใจกันหน่อยครับเพราะว่าเขาไปอยู่กับผัวเขาอะไรของคุณฮะเนี่ย คุณ
<laughs>
มาเป็นแฝดคุณไฮคุณก็ต้องพกแป้งมาด้วยสิ
โอ้แน่นอนค่ะไม่พกไม่ได้ค่ะเพราะว่าพี่ฮายน่ะติดแป้งพับค่ะ เหมือนไม่มั่นใจตัวเองค่ะ
แล้วคุณมั่นใจในตัวเองไหมครับ
โอ๊ตไม่ค่อยมั่นเท่าอาภา
แม่รู้อีก
เหรอเรียกอาภาเหรอ
เรียกอาภามันง่ายดีป๋า
แรกๆเนี่ยพอจะถ่ายรายการใช่ไหมคะ
จ้ะ
บางทีก็ต้องหยุดเพื่อให้พี่ฮายซับหน้าค่ะ
โอ้
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
จริงๆค่ะหลังๆก็ช่างมันแล้วค่ะเพราะทีมงานทำงานกันยากค่ะ แล้วหลังๆเนี่ยไม่ใช่แค่แป้งนะคะ
อะไร
มีลิปตกลิปติกด้วยค่ะสีแดงหนานะคะ
โอ้ว่าแล้วก็เช็ดหน้าสักนิดนึงว่าแล้วก็เช็ดสักนิดนึง
ตอนนี้ก็มี
ว้า
ไม่มันต้องมี
ทำไมคุณต้อง
ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่มีฝ้าเต็มหน้าเลยเวลาเราโบกเนี่ยมันก็จะมีรอยเห็นรอยอะป๋าหนูก็ไม่มั่นใจหนูก็ต้องซับตลอด
อ๋อ
ว่าแล้ว
ทำไม
มันยัง
ไม่ผ่านัเธอถามแอนโท่เนียเขาแอนโทเนียดูสิ
ย งแม สวยแล้วค่ะสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวโทษนะเธอพกขนาดนี้เลยเหรอเธอเป็นช่างไหมอะ
ช่าง
คือเขาเป็น
เกรงใจช่าง
แฝดขำไรอะแอบฟังแล้วขำไรขำไร
แล้วงี้ล้างหน้าไงแล้วล้างหน้า
กว่าจะล้างหน้าได้เนี่ยนะคะต้องใช้เคาะก่อนค่ะเพราะว่าแป้งมันหนามากค่ะ
โอ้โห คุณก็พูดเกินไป
เดี๋ยวก่อน แอนนาเสือนะเฮ้ยต้องใช้ค้อนด้วยอะไร
ตอนนี้หน้าหนูแทบจะไม่มี ครีมรองพื้นเลยนะ
เป็นไร
ไปจัดการฝ้าออกหมดแล้ว
อ๋อเขาไฮมาพอเขาชอบเล่นกีฬาไหมชอบเล่นกีฬาไหม
เขาชอบว่ายน้ำค่ะถ้าเป็นไปได้อย่าเห็นแหล่งน้ำเลยนะคะลงน้ำทันทีเลยค่ะ
ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่อึ่งอ่างจะบ้าเหรอ
แต่ว่าแหล่งน้ำ
ก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะเขาไปบ้านอาจารย์เป็นหนึ่งค่ะ
ครับ เขาไปทำไมที่บ้านจะเป็นหนึ่ง
เขาไปขอว่ายน้ำค่ะไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำหมู่บ้านอาจารย์เป็นหนึ่งค่ะ
โอ้ยรู้ลึกด้วย
เขาสนิทกันเขาลดน้ำหนักพร้อมกันแล้วเขาก็ไปมูด้วยกันบ่อยมากเลยค่ะ
ทำไมเธอรู้มากจังเลยอย่าแฝด
ชอบนั่งชาวบ้านฉันบอกเธอแล้วไงอ่องไม่แพ้เธอหรอก